กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Genshin Impact นะฮะ วันนี้เราจะมาทำการเปิดตู้สุ่มนะฮะ ตู้สุ่มตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้เลย ตัวที่เป็นตัวไม้นะ Nahida 7,000 เขาเรียกว่าไพมอนเจมนะฮะ จะได้หรือเปล่า ตื่นเต้นมากเลย Nahida ออกมาเถิดขอร้องเขียนทุกคนจะกดเลยนะ 3 2 1 กด ทอง สีทอง สีม่วง จะได้ตัวอะไรวะ มันจะได้มีโอกาสเป็นพวกตัวละครไม่ก็อาวุธนะฮะ ดาบ ข้ามเลยกัน โอ้ ได้ตัวนี้ มีแล้ว โอ้เข็มปีทุกคน รอบแรก ครั้งแรก ทีแรก เข็มปีเลยนะ ไอตัวนี้มาแต่ก็ไม่ได้ใช้อะโอเค มาอีกรอบ รอบนี้ต้องได้ สีทองมา ทอง ไม่ทอง ข้ามเลยนะ
Hello.
โอ้ยจิ๊บ ไม่ได้ใช้ตัวนี้มาทำไมสองตัววะ อีกรอบ ตรงนี้ รอบนี้ได้ชัวร์ มา ฮึบ โอ้โห มุงอีเลย ข้าม อย่าได้เป็นตัวหินตัวนั้น ฮึบ เพื่อเป็นการปลุกเสกให้เราดวงดีขึ้น เราจะทำการไปที่ห้องสมุด บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ <laughs> บ่อน้ำแห่งปัญญาศักดิ์สิทธิ์ เราจะทำการวนรอบนี้3รอบนะ เพื่อเป็นการเสริมดวง มาไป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 
Run.
3รอบครบแล้วนะ เราต้องปล่อย skill ไป1ที ปล่อย skill ใส่นี่เพื่อเป็นการบูชายัญ เอาลงไป แล้วก็มาสุ่มเลย รอบนี้ได้แน่นอน ได้ชัวร์ เหลือ 3,000 โอ้นะโมนะโมตัสสะนะโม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 หลับตา สีทอง สีทองหน่อย ไม่ทอง ไม่ทอง เหมือนรอบต่อไปจะรอบสุดท้ายนะทุกคน ขออย่างเดียว ไม่ใช่ตัวหินตัวนั้น ไม่เอาตัวนั้นแล้ว จะกดข้ามไปนะ ไม่ใช่ตัวหินตัวนั้นเด็ดขาด ฮึบ เฮ้ย ซื้อแป๊บ ไม่ยอมนะ จะต้องสุ่มให้ได้ เอามาให้หมด มา รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายนะ โอเคนะทุกคน ทุกคนเห็นหอคอยตรงกลางไหม นั่นแหละ เราจะวนรอบหอคอยนี้กันหนึ่งรอบนะ มา รอบนี้ได้ชัวร์รอบสุดท้ายของเรา
Run.
3 รอบครบแล้วทุกคน ไปข้างบนไปข้างบนไปข้างบนไปสุ่มข้างบนนะ นี่สุ่มไปห้องนี้สุ่มไปห้องนี้ นี่ต้องได้แล้วเริ่มอะไรวะ ไม่รู้ มา ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ นี่เผื่อว่าดวงจะดีขึ้น โอเค นี่คือรอบสุดท้ายของพวกเรานะทุกคน ขอให้ทุกๆคนส่งกำลังใจมาให้ คุณนาตา เพื่อที่คุณนาตา จะได้ Nahida มาครอบครอง แล้วก็ไอตัวนี้ไม่เอา <laughs> ไม่เอา โอเคนะ รอบสุดท้ายของฉัน มา เฮ้ยตื่นเต้น โอ้ย สะสมตั้งนาน มาเลยหลับตา สีทอง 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 เออ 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 สีทองรอบนี้ ทุกคน มาดูกันว่าจะได้อะไร จะได้เป็นตัวไม้หรือตัว5ดาวตัวอื่น มาดูว่าจะหลุดเลทนะจะ มา ยังทุกคนยัง เอ้ยไม่ได้ แล้วก็มันหลุดเลท ตัวอะไรวะเนี่ย ทิ้งนาลิไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้นะทุกคน แต่ก็ น้ำตาไหลแทบ มันไม่ได้ตัวที่เราต้องการแล้ว แต่ก็ได้ตัว5ดาวตัวแรก อุ้ย อุ้ย ดีอยู่ เฮ้ย ได้ตัวใหม่2ตัว โอเค โอเคเลย ได้ ข้ามไปเลยนะคน เหนื่อยวะโอเคนะ ตัวที่เราได้มาเมื่อตะกี้ก็คือตัวนี้ <laughs> อัพกลุ่มดาวเลย ได้มา3ตัวมันไส้เอาไป แล้วคือไม่ได้เล่นนะตัวเนี้ย หน้าตึงๆ ไม่ได้เล่น เฮ้ย นี่ตัวนี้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  อุ้ยตัวอะไรอ่ะ โอเคนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะสุ่มรอบนี้ไม่ได้นะฮะ เฮ้ย แต่ก็ได้ตัวนี้มานะ ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะดีแหละ ก็จากที่ดูแล้ว โอ้โห ได้เป็นตัวที่ดีอยู่พอสมควรนะคะ ก็ไม่มีตัวละครให้เล่นให้ดูก็จะมาเล่นในนี้กันละกันนะ เหมือนกันแหละ มา เราจะลองใช้เลย ก็ไอตัวนี้นะฮะ skill E ของมันจะเป็นการแปะธาตุนะ เอ้า กดผิด โทษ เอาใหม่ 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 จะเป็นการแปะธาตุนะคะทำให้ดู นี่มาในนี้กดค้าง ก็จะแปะธาตุปึ๊บ แล้วพอเราโจมตีปุ๊บปุ๊บ combo ใส่อะมันจะทำการแบบระเบิดอะแล้วตัวที่แปะธาตุด้วยกันอะมันก็จะโดน damage ไปด้วยนะคะ นี่
I see everything.
นี่นะ แล้วไง combo ปกติเลย
You're in for a little shock.
นี่ก็จะระเบิดก็จะโดนทุกตัวนะ ส่วน ultimate ก็จะเป็นสร้างเหมือนสร้างบ้านเลย เท่าที่จำได้นะ เดี๋ยวกดให้ดู โคตรสวยอะ่ะ นี่นะคะทุกคน ศัตรูที่อยู่ในวงนี้ก็จะอะไรวะจำไม่ได้ เหมือนจะระเบิดแรงขึ้นป่ะ น่าจะใช่ นี่ฮะ เราต้องเชื่อมสายสัมพันธ์กันจะทำให้ตัวนี้เป็นตัวที่เคลียร์มอนโคตรเร็วนะเนี่ยระเบิดทีก็ระเบิด2ตัวเลย เห็นไหม เชื่อม3ตัว กด ulti โอ้ยเชื่อมทุกตัวเลยแป๊บเดียวเคลียร์เสร็จเชื่อสิ นี่นะเราใช้ตัวคำอื่นก็ combo ปกติเลยนะแป๊บเดียวก็ตายแล้ว สายฟ้า เปี้ยงแล้วพอโหลด แป๊บเดียวนะคะ นี่เชื่อมไปเลย
You're in for a little shock. Yep.
ปลุกเร้า ไอ้นี่หน่อยงอกเงย นี่ประมาณนี้นะ ก็เวลามันระเบิดก็จะระเบิด2ตัวเลย หยองหยองหยอง โอเค ลอยละ ก็สำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ แล้วก็ ขอดวงหน่อยเถอะ เดี๋ยวจะสุ่มเรื่อยๆ เก็บไอ้นั่น เอ้ย ตอนนี้ ไหล เกือบขิด จริงๆ บ๊ายบาย